เอาละนี่คือบ้านกูเองอะ เปิดประตู ใช่นี่คือบ้านที่เราต้องมาทำความสะอาด และมันก็คือบ้านของเรานะฮะ ซึ่งเราก็ต้องเก็บกวาดมัน ต้องขออภัยที่เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เรา มาเริ่มทำความสะอาดแล้ว กล่องพิซซ่าอะไรเยอะแยะเลย เกมนี้เหมือนผมเคยเล่นไปตอนที่สมัยยังเป็นมิสเตอร์โกดอะนะ จำไม่ผิดก็คือเกมนี้ก็ได้ยอดวิวที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เราจะกลับมาในรูปแบบโฉมใหม่นะ แกะกล่องเลย หรือเปล่าไม่รู้ เราจะเก็บขยะก่อนแล้วกัน อันดับแรก เพราะว่า มันต้องเคลียร์อะไรเยอะนะ <laughs> หลังบ้านอีกต้องมีอีก มีข้างหลังบ้านต้องเคลียร์ ตรงโต๊ะตรงเก้าอี้นี่ก็ต้องเคลียร์ ในห้องน้ำอีก ห้องนอนเรานี่โคตรโสโครกเลย โสโครกโสกัง แบบ เก็บแม่งให้หมด ไปไม่ได้ เฮ้ย โอ้ต้องกระโดด เอาละ ต่อไปก็ ถึงคิวห้องน้ำ ตรงนี้ก็มี แล้วใช่ไหม 72% ก็คือตรงฝ้าเพดานผนังอะไรพวกนี้ยังไม่ ได้ทำ เราไปเก็บกวาดของให้มันสะอาดกว่านี้ก่อน ออกมาข้างนอกแล้ว เศษอิฐเศษพวกที่นอนเก่าๆ เศษไม้ เก็บไปหมดนะ เราจะทำการซื้อใหม่ทั้งหมดเลย เป็นการรีโนเวทบ้านมือสอง จากใครก็ไม่รู้ ทีวีเก่า บ้านหลังนี้มีทีวีกี่อันวะเนี่ย ทีวีหรือลำโพงไม่รู้นะ น่าจะทีวี แต่ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย บ้านหลังแค่นี้เองนะ ทำไมทีวีมันเยอะจังเลย ปึ๊บ เก็บ ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วโครงจักรยานมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย หรือว่ามาจากบ้านอื่นบ้างวะที่เอามาทิ้งเนี่ย น่าจะ มาจากบ้านอื่นด้วย เอาละ รู้สึกว่าเราทำความสะอาดหลังบ้านรอบๆบ้านนี่ได้ประมาณ 90% กว่า แต่ไม่เป็นไรฮะ เราต้องไปจัดการในบ้านต่อ มันใช้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไง ขายได้ 40 เหรียญเลย ไม่เป็นไร โอเค ขายเถอะ ขายทิ้งให้หมดเลย ประตูนี้ก็ขายทิ้ง เพราะว่าเราจะเอาไป อ่ะเดี๋ยวจะมานั่งอะไร เราจะเอาพวกนี้ไปขายทิ้งให้หมด เพราะว่า เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ต้องซื้อ พวกโซฟาพวกอะไรมาใส่ใหม่อยู่แล้ว โต๊ะกินข้าวนี่ก็เก่าแล้ว สมัยดึกดำบรรพ์เราไม่ต้องการของเก่าๆนะ เราจะซื้อใหม่ทั้งหมด ยกเว้นพวกประตูหน้าต่างที่อยู่ชั้นนอกนะ ส่วน พวกที่อยู่ข้างๆในเนี่ยก็จะ ขายทิ้งให้หมดเลย เพราะว่าผมดูจากที่เราต้องทำแล้วก็คือ ฝาผนังอะไรพวกเนี้ยมันต้อง ใช้เงินซื้อแน่นอน และราคามันก็ไม่ใช่น้อยๆด้วย เพราะฉะนั้นเราขายพวกข้างนอกก่อนไอ้ข้างในก่อนไม่ใช่ข้างนอก โอเค โล่ง ขายอ่างน้ำ ต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาดหรือรีโนเวทฝาผนังฝ้าเพดานอะไรพวกนี้ เราจะใช้ไม้กวาดในการกวาดก่อน ล้างชำระล้างพวกนี้สิ่งสกปรกพวกคราบพวกอะไรพวกนี้ เชื้อราเต็มฝาผนังเลยนะ ปึ๊บ สะอาดเห็นไหม ว่าห้องน้ำไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งเนี่ย เปลี่ยนแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว แต่หาลายเดียวกันมาใส่ ถ้ามันไม่มีก็คงต้องเปลี่ยนทั้งหมดตอนนี้เราก็ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ ตามสไตล์พ่อบ้าน เอาละ น่าจะสะอาดแล้วมั้ง ตรงนี้อีก มีตรงไหนที่สกปรกอีกหรือไม่ ข้างนอกบ้านใช่ไหม ใช่ด้วย มีอีกหรือเปล่าตรงนี้ หมดหรือยัง ยังไม่หมด อ้าว ครบแล้วสะอาดหมดจด คราบสิ่งสกปรกหายหมด อ้าว ตรงนี้มันยัง เหลือตรงไหนอีกเนี่ย อ๋อนี่ไง ต้องดูตามพื้นด้วยใช่ไหม สะอาดหมด เรียบร้อย คลีนไหม ดูคลีนนะ บ้านเก่าๆนะทุกคน เหลือแต่เราต้องซ่อมผนังพวกนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอก แต่เราจะมีเวลามาเล่นเกมนี้อีกไหมแค่นั้นเองนะ โอเค น่าจะสะอาดหมดแล้ว ตรงนี้ เป๊ะ พื้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรสกปรก ก็แสดงว่าสะอาดหมดจดใช้ได้ แล้วต่อไป คือการทาสี เราจะทาสี ยังไงก่อน อ๋อ มาทาบ้านตรงนี้ ต้องใช้บางส่วน อ๋อ ในการทาทับ จุดต่างๆ นี่ไง สี จะหมดไหม นี่ไง เราต้องทาให้มันครบกันตรงนี้ อ่ะ เต็มละ ข้างในนี้ก็ใช้ได้ อ่ะ โอเค เข้าใจละ เรามาทาทับได้นี่หว่า นี่ บ้านสีขาว The White Home เอ๊ะ ไอ้ตรงนี้มันต้องทำยังไงต่อ รู้สึกว่าต้องใช้ฉาบในการเอาปูนมา เทมาทำใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ไปหาปูนกันนะทุกคน อ๋อ นี่ไง อุดรอยรั่ว พอละ เราซื้อแค่นี้แหละ หลังจากนั้นเราก็ ทำการ ใช้ ฉาบตัวนี้มาในการ นี่ เรียบร้อย ปิดรอยรั่วแล้ว เนียนกริบ <laughs> พอเนียนกริบแล้วนะฮะ เราก็ใช้สีเหมือนเดิม อ๋อ ลูกบาศก์สีเต็มแล้ว เนียน <laughs> เนียนกริบเลย เราก็มาทา เนียนกริบ แม่ เราก็โง่อยู่ตั้งนาน เราก็จะทาสีให้หมดเป็นสีขาวไปหมดเลยไป เพื่อ บ้านของเราที่เป็นสีขาว ข้างนอกอัปรีแต่ข้างในหรูหรานี่ผมโคตรชอบเลย เรามา เปลี่ยนพื้นไหม น่าจะต้องเปลี่ยนพื้นนะเนี่ย เปลี่ยนพรม ขายพวกนี้ทิ้งดีไหม ข้างนอกบ้านมันทาได้ไหม เอ้าข้างนอกบ้านทาได้ปะ อย่างนี้ก็สวยสิครับ บ้านผมต้องเป็นสีขาว นี่ เท่ บ้านผมต้องเป็นสีขาวครับ ผมชอบสีขาว นี่ เหมือนบ้านคนไทยเลยนะ แรกๆคือแบบ เขาใช้ปูนก่อนที่จะมาลงสีแล้วไม่ก็ ทำสีอะไรสักอย่างพ่นใส่ นี่ยังไม่รวมกับรั้วนะเนี่ย นี่ ขาวจั๊วะ นี่ ไวท์เฮาส์บ้านสีขาว นี่ เป็นไง สวยไหม <laughs> สวยอยู่นะ แล้วเราจะหาวอลเปเปอร์ปิดหรือเราจะหาสีทา อันนี้ก็แล้วแต่เรา แต่เราจะต้อง มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการตรงแถวๆเนี้ย ห้องนั่งเล่นมันต้องควรเป็นอะไรที่มันไม่ดูแบบเศร้าหมองเกินไป มันต้องมีความสดใสหน่อย เอาเป็นว่าเราไปดูที่ร้านค้านะฮะ โอเค รู้สึกว่าเราจะเอาพื้นผนังก่อนแล้วกัน พื้นดีกว่าไม่ใช่ผนัง เอาเป็นพรมที่ถูกที่สุด มีไหม ไม่มี มีแต่อันข้างบนเนี่ยถูกสุดแล้ว เอานี้แล้วกัน พรมนี้ สวย <laughs> เฮ้ย กระตุกกระตุก โอเค เปลี่ยนพรมในห้องน้ำด้วย ไอ้เหี้ย เจริญพรละ ขายทิ้งดีไหมเนี่ย ขายทิ้ง ขายไม่ได้ด้วย เอาเป็นว่า เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ 46 GAMING ด้วยนะครับผม อาจจะมาในรูปแบบใหม่ๆที่ ไม่คุ้นหูคุ้นตา หลายๆคนนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็พยายามปรับตัวอยู่กับ ที่ทำงานแล้วก็ กับมารยาทการพูดนะครับผมก็ อาจจะ อาจจะไม่ค่อยแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ